สวัสดีครับ SM Acoustic by Sound Smith วันนี้ผมจะมาจัดชุดเซต ขวัญใจงานอีเวนต์ ชุดนี้จะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราตามผมไปดูกันครับ ครับชุดขวัญใจงานอีเวนต์สิ่งแรกที่ผมจะมาแนะนำคือตู้ ตู้ลำโพงตัวนี้เป็นตู้ลำโพง Audio Center รุ่น เอส เอ สามหนึ่งสอง นะครับ ซึ่งกำลังขับของมันอยู่ที่ สองพัน วัตต์ ความถี่ของมันอยู่ที่ สี่สิบแปด เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ถือว่าลงต่ำมากนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะตุพามาดูข้างหลังกันว่ามีปุ่มปรับหรือ volume อะไรกันบ้าง หมุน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  อ่า นี่ครับ คือข้างหลังของมัน ข้างหลังของมันก็จะมี power ที่เราเรียกกันว่า active แล้วก็มี ชุด บลูทูธนะครับ ตัวนี้เชื่อมสัญญาณบลูทูธได้ นี่คือสัญญาณบลูทูธ แล้วก็ปรับเบสกลางแหลม มี volume gain master มี link gain B ก็คือของชุดตัวนี้ แล้วก็ gain A สำหรับชุดที่เอาไว้ลิงก์กันมานะครับ ทีนี้ อันต่อไปที่ผมอยากจะแนะนำคือมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ก็จะเป็น มิกเซอร์ก็จะเป็นของ Pass รุ่น เอ็ม จี สิบ เอ็กซ์ ยู นะครับ ตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกต์แท้เอฟเฟกต์แท้จากโรงงานเลยนะครับเอฟเฟกต์เสียงเพราะมาก ไม่เชื่อถามอาจารย์เบียร์ดู เขาไปใช้มาแล้ว <laughs> แล้วก็จะมีช่องเสียบสี่ mono stereo อีกสามช่องนะครับ มันก็จะมีรูปแบบ mix ก็จะอยู่ประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็น สี่สิบแปด โวลต์ได้นะครับ เล็กกระทัดรัดครับ พกพาง่าย พกพาสะดวก ตัวที่สามจะเป็นไมค์ลอย ไมค์ลอยก็อาจจะดูหน้าตาแปลกๆไปหน่อยนะครับ แต่มันก็กระทัดรัดพกง่ายนี่ครับ ไมค์ลอย Microtech รุ่น อี ที แปดเก้าเก้า ครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวรับสัญญาณคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเสียบติดไปเลย ตัวนี้ชาร์จแบตนะเว้ย ชาร์จแบต ชาร์จแบต เพราะว่า มันเป็น ห้า แอมป์ต้องชาร์จแบตใช้ ครับ นี่ตัวรับสัญญาณหรือ ที่เขาเรียกกันว่าตัว receiver นะครับ ตัวนี้จะชาร์จแบตเอา แล้วก็จะเป็นตัวไมค์ ตัวไมค์ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวไมค์ก็จะเหมือนไมค์ลอยปกติครับ ก็คือใส่ถ่าน ใส่ถ่าน เอ เอ สองก้อน ปกติเหมือนไมค์ทั่วไป ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะแถมให้ทั้งชุดทั้งกล่อง แล้วก็จะเป็นขาลำโพง ขาลำโพงนี้จะเป็นขาลำโพงเหล็กนะครับ เหล็ก เหล็กหมดเลย ทุกตัวจะเป็นเหล็ก ซึ่งแข็งแรงทนทานมากตัวนี้ เหล็กนะครับ แล้วก็สายสัญญาณนะครับ สายสัญญาณเราจะให้ไปทั้งหมดในชุดนี้เลย คือ ท่านเอาไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเปิดเสียงให้ทุกท่านฟังกันนะครับ อ่าทีนี้ เดี๋ยวผมจะมาลองไมค์ให้ฟังกันอีกรอบหนึ่ง
เช็คเช็คเช็ค เช็คทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ ทดสอบเช็คเช็คเช็ค เช็คทดสอบ เช็คทดสอบ ทดสอบฮัลโหลเช็คเช็คหนึ่งสองสามเช็คหนึ่งสองสามเช็คเช็คเช็ค
โอเคครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเครื่องเสียงชุดนี้ ในราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับรับรองยังไงคุ้ม สำหรับวันนี้หากท่านใดชอบเครื่องเสียงชุดนี้ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างหรือติดต่อมาทางเพจ SM Acoustic นะครับ และสำหรับวันนี้หากท่านใดชอบคลิปนี้กรุณากดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณครับ